สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมาดามสกุณาใน Thai Overseas Channel ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเล่นรอบฝึกซ้อมอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ารอบนี้เป็นสนาม Lake Course ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเล่นมาแล้ว 9 หลุมนะคะ เดี๋ยวจะทำวิดีโอให้ดูที่ 9 หลุมหลัง เพราะว่า 9 หลุมแรกมันยากก็เลยรีบ concentrate นะคะ เมื่อกี้เล่นไปแล้ว 4 over par 39 เดี๋ยวไปดู 9 หลุมหลังกันไปค่ะ ออกขวาอีกแล้ว พ้นบังเกอร์ โอเค จะ lay up นะคะ เพราะว่า โอ้ ถึงไหมอ่ะ สั้น เซ็ตเซ็ต
Good putt.
Well done.
Can I help you with that?
มือสั่นเลยค่ะ
Oh, hit it. You had it.
กิบแล้ว Two putt bogey. Thank you. โอเค พัตที่สองชิปกับ52ค่ะ สั้นแล้ว too high สั้นแล้วสกุณา Thank you. Thank you. กิฟแล้วค่ะ 92 Pitching wedge 92 pitching wedge. Oh dear.
Get down.
Too quick. Turn สิ Too much and doesn't turn.
Oh, yeah.
That's what I think. <laughs> อ่า <laughs> โอ้บังเกอร์แล้ว ไม้สามไปเลยเนาะ over ที่นี่ไปเลย over บังเกอร์ไปเลยค่ะ ไม้สามไปเลยเรา โอ้ เอาเหล็กห้ามาค่ะ Shot challenge แล้วทุกคน พูดกับเหล็กห้าเลยค่ะ ไม่เป็นไร โอ้โห มดแดงอยู่รอบบอลเลย อยู่ตรงรังมดแดง ระวังนะคะ ว้าย Sun. Nice roll though. Hold on.
โอ้ <laughs> Thank you. <laughs> แค่ทำให้ดูแค่9หลุมเนาะ เมื่อวานแคนยอน9หลุมมันก็เล็ก9หลุม Thank you. Let's go. เฮ้ย 145 แต่ว่าขึ้นอีก ระยะวันนี้ทุกคนอากาศมันอึมครึมแล้ว พื้นแฟร์เวย์มันแฉะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกคือเอาระยะตกอย่างเดียวเลยค่ะ ลูกไม่วิ่งเลยตกตรงไหนก็คือหยุดตรงนั้นปลั๊กเลยด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ มาถึงนี่ช็อตที่2ไป 145 แต่หลุมเนี้ยค่ะบวก 20 ไปเลยเพราะมันขึ้น ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหล่นลงมานะคะ เดี๋ยวเราจะตีไปกับ ไม้5เลย Nice. Come on. Go. ปลั๊ก ปลั๊กไปแล้วค่ะ มาเลยค่ะนี่ลูกบอลปลั๊กอยู่ในนี้เลยทุกคน เพราะฉะนั้นเล่นคือระยะตีลูกตกอย่างเดียวนะคะ นี่ปลั๊ก in here เลยค่ะ จมปักจมวันนี้ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาขึ้นมาวางเลย คิดว่านะ <laughs> เดี๋ยวจะชิปไปกับ50 เอ้ย 60 นะคะ โอ้โห อันนี้มันซอฟต์มาก แฟร์เวย์คือนิ่มมากนะคะ แฟร์เวย์นิ่มสุด Go very good. Come on. ไอ้น่าจะไปตรงนี้ว่าแล้ว <laughs> แต่เอ็มครั้งแรกก็ถูกแล้วแล้วเปลี่ยนใจเฮ้ยไม่เป็นไรค่ะโบกี้ก็เอา หลุมนี้มันจะ เป็นหมาแงนนิดนึงนะคะ ออกขวาแล้ว ระยะถึงหน้าน้ำมัน 130 นะคะ แต่ว่าเราจะพันกับเหล็ก 5 ไปเพราะมันติดต้นไม้ค่ะ มันติดต้นไม้เนาะ เราก็จะพันไป เรียบร้อยค่ะ เห็นไหม ได้ระยะไปลงหน้าน้ำเหมือนกัน 117 แต่มันอยู่ที่หญ้าเหนียวอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตีเหล็ก 7 grip down นิดหน่อย เพราะว่าถึงธงอ่ะ ที่จริงระยะคือเหล็ก 8 นะคะ แต่ว่าเพราะว่าบอลอยู่ในหญ้าเดี๋ยวมันจะเหนียว แล้วเราต้องให้พ้น bunker line เราเอาเหล็ก 7 แล้วก็ grip down นะคะ ไปค่ะ ช็อตที่ 3 on ไปแล้วออกขวาไปหน่อย ยับ on nicely แล้วค่ะ Not very good, but good result. หลุมนี้นะคะช็อตที่ 2 เนี่ยมันระยะอยู่ที่ 135 140 แต่ว่ามันขึ้นเนินบวก 15 ไปเลยค่ะ เราจะตีเหล็ก 5 ไปนะคะเดี๋ยวนะ เช็คไลน์ก่อน ไลน์ฉันไม่ค่อยบริดวกเลยวันนี้ โอ้ dear หลุดแล้วค่ะทุกคน Luckily it work. <laughs> สวยอะ Thank you. Looking good.
Perfect. Dead right.
<laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่หลุม 17 แล้วนะคะ หลุม 17 เป็นหลุมเดียวที่ไม่มีน้ำค่ะ ที่ Lake Course นะคะ ที่เหลือนี่คือน้ำล้วนๆ น้ำเพียวๆ <laughs> โดยเฉพาะ 3 หลุมแรกนะคะทุกคนบอกเลยว่าที่ Lake Course 3 หลุมแรกก็จะค่อนข้างจิตวิทยานะคะ เพราะว่าน้ำทั้งหมด in play ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ course management ที่ดีหน่อยนะคะคือจะได้ไม่ตกน้ำ เพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นดีเราก็จะหลังๆ เราก็จะเล่นดี แต่ถ้าเราเริ่มต้น 3 หลุมแรกไม่ดีที่เหลือตาย <laughs> นะคะ นอกจากว่าคุณมีเขาเรียกอะไรอันเนี้ยสมาธิที่สามารถโฟกัสได้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่หลุม 17 แล้วนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยอย่าดูเพลินนะคะอ่ะเราก็ทำไปแค่ 9 หลุมเนาะ เมื่อวานก็ 9 หลุมแรกที่ Canyon Course วันนี้ก็ 9 หลุมหลังเพราะว่าต้อง concentrate วันนี้ก็เลยไม่ค่อยพูดเยอะนะคะ เพราะว่าต้อง concentrate ตอนนี้พูดได้เพราะว่ากำลังรออ่ะไปลุ้นว่าหลุมนี้เราจะได้เบอร์ดี้ไหมนะคะ ตกแล้วหยุดเลยค่ะ สวยอยู่ Maybe a bit too much. That's fine. Up here. เลี้ยว ว้าว ว้าวไปกรุงเทพเหรอ โอ้ยโบกี้ หลุมสุดท้าย เฮือกสุดท้าย <laughs> กระบุ้ม ลงไป อันนี้ลายไม่ค่อยสวยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ วาย Go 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 safe ปลัก แล้วฉันจะทำยังไง Too much.
You're on.
Sit. Not enough. Slow down. ขวา ขวาไปขวา สกุณาพาไปไหนคะ สกุณา สกุณาจบแล้วค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe นะบ๊ายบาย Thank you. จบด้วย double.